อ่าพี่น้องฝนก็สิมาสิ่งตาตีตาล้านออกมาพี่น้องเลย
อ่า
แม่ขนมมา
โอ้ยเนาะ กูสิตายน้ำขนมเลยเนาะกูเมื่อยน้ำลูกอีอันนี้
อ่าเจ็ดมือว้าวสับ
แม่สุเลี้ยงภาษาขนมบ่ บ่ได้เลี้ยงใส่ข้าวบ่ ตายเลยเนาะ ตกใจน้ำยอด หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสองบาทกูจะหัวหมุดดินแก่นแหลดเถินเถิน ป๊าดโถพี่น้องเอ้ยคูลาตาตี
ขาย ขาย
นี่
นี่ใจมัน
รถห้ามันกันบ่มีปัญหาอยู่บ่บัดนี้เขาจะแป้งให้ครบบ่แล้วบอกเขาจะแลอันอีหยังทางหลังน่ะ
ไม่เอาเลย
เขาจะใส่เบิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ สามพันเจ็ด
อีหยังเนี่ย
เต่าล้ม
มันบ่แม่นอันนี้อันนั้นนะตัวจะว่าสกัดสกิดอิหยังมาทางหลังน่ะ
เอออัตลักษณ์วันนี้เราจะเราจะหาเบิ่งหายแล้วเราสิ
เออ
บอก
ขามาขามาฝนสิโตขามาฟ้าห้อง
มือขึ้นไปเอาจากถามเราก็ได้
โอ้ยกินไปต้มหนานี่
ลักสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้มันบ่ได้แพง มีเส้นยังห้าร้อยกว่าบาท
อืมบ่แพงนะเฮ้ยห้าร้อยกว่าบาทมันหักบ่แพงดอกเฮ้ยเจ้านะ
บ่บาทนี้ลดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ลดเก้าเปอร์เซ็นต์มันก็ตกอยู่เจ๊น่ะ
มีแต่แนวลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยหักรวมๆกันแล้วนะหนึ่งหมื่นหาพระหาร้อยเก้าสิบสองบาทมีแต่แนวลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะ ตาลูกว่าตาเจ็บ
ซื้ออยากเป็นลม
นี่ก็ลูก
อยู่จังมาแหล่หาเงินจนหัวปิ่น
แม่
อะโหลว่าซั่นเอาเงินออกมาส่งกันเด้อ มูลค่า หนึ่งหมื่น คือจังมาแหล่นเศร้าขา
ขา
หาเงิน มันบ่ย่อยแต่แต่ว่าบัดนี้ยังก็บ่ได้ย่อยบ่ได้เป็นหยังอะแต่ว่า โอ้ย มันก็พาหาเงินหลายเลยเนาะแปลงมันซำนี้บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง คันนั้นน่ะก็อันนั้นคันนั้น รถอันนี้เนาะคันได้คันได้แปลงแล้วก็ หัวกระโจมมันนี่มันอยู่พี่พี่น้อง เพราะว่าอันให้อัน เขาเจ้าเอาหัวนะมันขึ้นเมื่อเลย เขาเจ้าสิอั่นจอดกันชนใส่ให้พี่น้อง สิใช้กันชนบ่ได้มันมีกันชนเวลาอันเราไปตำไม้ตำหยังไม้เล็กไม้น้อยแล้วมันจะ มันจะตีกลับคืนมาใช้รถ ดับบ่นี่นะ พอไปมื้อนี้ผู้มืดครึ้มมาแล้วโอ้ย ตาอยู่ตาเศร้าได้พ้นเลย สำได้รถคันใหม่ใจว่ะ <laughs> ฮะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาเจ้าเสียนะ อันนี้บ่เต้าลมนะสามพันกว่าบาทนะ เขาเห็ดใช้นะมันไม่ใช่ว่าเต้าลมไม่ใช่ละลมมัน
เย่
บ่
ฉันก็ไม่รู้
ฮะ
ฉันก็ไม่รู้ฉันดูไม่เป็น
กูต้องเอิ้นพวกกูมาอธิบายให้เบิ่งใหม่อะไรขนาดนี้
ให้รัฐาบอลอาบน้ำนะ หรือบอล
เฮ็ดจั่งใด
พักแต่มันอันนี้นะมันจะมาอะไรเก่งกว่า
ฝนตกแล้วพี่น้อง เอามึงตายหมาตัวนั้น <laughs> คนเลี้ยงไทยตำหัว โอ้พี่น้องเอ้ย มาหาชมให้แน่นั่นนี่นะ หัวกะสิสิโหลนๆแหน่รถไทยกับพี่น้องเอ้ย ไม่ยังบัดนี้มุ่น เพราะว่าเอาอันนั้นมันออกเนาะช่วงนี้ก็ยังสิไปบุกเบิกทางใดบ่ได้คันกวดดินน่ะกวดได้ ต้องรอกันชนนี่นะนี่ถมน้ำนี่ ฮะ โอ้ แอมแม่
แม่
สวัสดีป่าลูกดูลูก สวัสดีป่าลูกดู สวัสดีป่าลูกดู สวัสดีดู
สวัสดีปานุ รถไฟ
ฮะ
รถไฟ
ฮะ รถไผ รถน้องดุกิ เออรถน้องยุกิ น้องยูกิเห็นปะ
ข้างลง ไม่ช่วยก็แพง
ถากเพียงจะซื้อลูกถากมันเพียง
ตั้งเที่ยง
อืม พ้นกะสิมาแล้วพอ โอ้ย ใจเอ้ย
ฝนตกได้ได้หนังฝน
น้ำเมือกน้ำมันเนี้ยก็จะกับเปลี่ยนให้ใหม่
ไว้ดีไว้ที่ว่าง
อืมไว้ขางกันแล้วมันจะบุกีดบนยางบนเที่ยว โอ้ยยาวจู้ขักจู้แหน่ไรเถิน พอเมื่อเมื่อพ้นมาแล้วผู้ผ้าก็มาเหลื่อมพ่อผ้าพี่น้องเอ้ยอุ้ย ต่อกระเต็มอยู่ไหหน้า ป้าตะเล็กอันนี้ก็นักปะโทพี่น้อง
แล้วจะไปเอาหมูอยู่
กลายเป็นโหลดหัวโหลนแล้วเด้ บ่มีหยังเลยบาทนี่ เบิดหมื่นกว่าบาทก็ได้โหลดหัวโหลน สิพาเอาเมื่อพาเอาเมื่อแหละพ้นตกเมื่อค้นเขาค้นหน้ามึงเนี่ยพ้นตกแล้วผู้
ตำรวจเป่ากู
มึงจอดดิ
ยิงหึง ยางมาตัดกลางร่างสองคนไล่กูอีกสองคนไล่กูเองยิงหึงสิทัด
เขาขี่รถจักรไหลมึง
ยิงหึงสิทัดสองคนไล่กูเองเนาะ
ทางมาทางมาทางนั้น
โอ้ยมาเนาะขามาบริยานน้องเนาะขาไปแล้วอย่า
เขาบ่ได้ไหลเองดอกเขาไหลโหลดบ่มีหนังสือค่าค่าท่านนะมึงโหลดสี่พันบาทโหลดหัน
ยิงหึงสิทัดกูสองคนไล่ผู้หนึ่ง
โอ้ย เฮ้อไปไหลพี่ช่างมานะ โรตี เอาให้อัน
เป็นบ้าอันนั้นเครื่องพัฒนหอดก็ส่งไปให้กูได้กูไปเย็นครับปั๊มพัฒนหอดก็ฟังมันอยู่มาจาก
ร้าน เอาให้อันลูกกินแหน่มันแห่งกับขนม
คือยังคือดำเลย
มันแห่งกับขนมขนมอยู่
ช็อกโกแลต
เอาให้
ตัวได้ชกลง
ร้านกินแหน่
เออช็อกโกแลต
เอาให้ร้านกินแหน่มันแห่งกับขนมขนมอยู่
เศร้าพัด
มากินขนมในโลงพี่เอ้ย
ใส่ไข่หมด
อืม บ่ใจได้ได
ป้าป้าเมื่อเมื่อเมื่อ ไอ้เนี่ยก็อยากถามว่าเต้าล่มอันนี้มันปั่นจากได้มันเห็ดแนวไหน
ปั้นนั่งหลังใส่ทางหลัง
ใส่ทั้งหลังน่ะใส่ตัวนั้นมา
แล้วมันก็ได้ลูกบ่ฮะ
เออ
โอ้ย
เขาก็กดเปิดเขาก็เปิดอันนั้น
ไปซื้อกันกินลูก
ตัวนั้นเดี๋ยวมันก็หมุนจังซี่
ไปเมื่อเมื่ออีพอโทษน้ำอยู่เขาอะนะ เขาย่านพ้นห้ำฮะจักหน่อย หองเตดเป้าบุญจิ้นขึ้นหาได้เขาหองดำหรือได้หาไปไหม
มีเจอเหมือนกันติ
ไปไป ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
ไปเอาหมูอยู่แล้วนั่นแล้วคนมาแล้ว เลย
ขอบใจขอบใจนะ เมื่อกับพี่น้องก็น้ำกับพ่ท่านพี่น้องเอ้ยมันไหนผู้สะสะมาละ
นี่โจ๊กเลยเมื่อ
หายคือเก่าบ่เมื่อย
ว้าว
บ่เมื่อย
แปลน้องไอ้ดูแปลน้องแน่ไหม
ไปเอาลูกลูก
แปลน้องแน่ตุ๊ก
ลูกน้ำเราเทียนเทียนกันซะแล้วเมื่อ
ตุกน้ำน่ะ
มือเจ้าหรือเจ้าน้ำเจ้า
เพื่อนเฮากับเบิดคือกันได้เรือน้ำหน่อยเดียวนะบ่มีน้ำสิกินซ้ำ
เทียนใจกันนะ
ไปเทียนเด้อเฮ้ยตุกน้ำนะมื้ออื่นน่ะใช้ใจไปแกะเอาน้ำเขาบ่มาส่ง
มันเรือล่ะ
เรือยามัน
เรือเทแช่
เรือ
ตัวละ
นะไว้
อันนั้นลงน้อยหนึ่งตัวนี้ก็ลงน้อยหนึ่ง
ไปขี่ลูกหอไป
นี่แบบนี้
กายครึ่ง ไม่ได้ใจเย็นๆแต่กายครึ่งมึงเองโอ้ย มากายครึ่งบ่
แน่มากเอาไว้
เอ้ย ที่บอกอาปาท่า ที่เดือดปาก
โอ้ยยัง
อยู่ปากซองกันตกเลยอะ
เขาไหลมึงเหรอใช่ตำรวจนะ
ฮะ
เขาไหลมึงเหรอใช่
ก็เลยว่าท่านกูเว็บข้าวเว็บไอ้กันสีฝ่าอะไรกู
ตะแม่นเลย
สองคนอะไรผู้หนึ่งมันสิไปทัดว้าว่าทางเป็นรถรถมันออกโตได้ไม่แห้งรถก็เบรกสองกระรอกไม่แห้งเด้อ
หมด ไม่มีหมอหนึ่งนะนั่งรถจักร
เออวันไหนเราจักกันเนี่ยแหกปากพักกันขึ้นก่อนกันดูแล้วก็นับมาดู ก็ยืนบนแถวโนด่างอยู่เนี่ย
รอแล้ว
ขากเพิ่นแล้วเนาะข้าวท่านเพิ่นเสียสี่พันบาทอะโลมาเอาแหน่คุสิดาเพิ่น
ไว้ยังเหลือแต่บนตัดเนาะ
ว่า
ตายจะมาโตเขือโตแห้งกระดกกระดอแถวบ้านนะ
ได้
ที่เป็น
หน้าคนมันเละบน
ใช่
ถ้าผืนมันก็บ่ถือคือกัน
แม่
ขึ้นมามา ทั้งผืนมันหาแต่ทั้งผืนอันตัวก็พลิกขึ้นมามาอันบ่แหง
หน้าคน
มันเขียวคือกันเบิด
แม่เนาะ
ครับ ไฟกันนำเจ้าของดู บ่เอาตอกลงไปแทกน้ำอยู่เบิดว่าซั่นมัดหนึ่ง ไปหอดกันนำเจ้าของก่อนเลยจ้ะ เจ้าของบ่มาอันยังดี ไปแช่น้ำจะได้ว่าซั่นแช่เบิดมันสิมัดเบิดบ่ว่าโอ้ยเดี๋ยวว่ามาตากเขาจะแห้งแล้วว่าว่าซั่นมีจัดไปเยอะเติบ
นะเดี๋ยวผมจะไป ว่าที่แบบ เรื่อง นี้ เป็นห้าร้อยกว่าบาท
ตก พยายามดำหน้านะไอ้ตกตกก็บ่ตก จูบน้ำเบิดเงินจักเทื่อได้ใด แต่ซื้อน้ำมันจูบน้ำน่ะก็เป็นเท่าไรพัน ซื้อแล้วซื้ออีกอยู่ บัดยามเกี่ยวข้าวน่ะนะร้อยละสี่สิบห้าก็มาสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็แม่นได้ตกโลด ยามมันดำนาน่ะเจ็ดสิบ ก็เฮ็ดพอแล้วอีมาหน่อยมึง
เออเบิ่งเอาอีกแล้วหายปากข้องนี่
มันเหลือแต่กระดูกนะลูกเอ้ย
ไงเดี๋ยวไงเดี๋ยวไงมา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 หาแม่เลย
เออ
ไปแล้ว
มาไปแข่งคนเล่นงานนะเด้อ
มายังดี
นี่เห็นว่าโลกไปเหยียบข้าวเดียวเห็น มากินก่อน
เมื่อบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยติดฝนแหละ
ก็รู้เรื่องเลย นะ โอ้ มันมาขุดกล้วยลงพุ่น ขุดกล้วยลง มันไหลเขามาตลาดนะ อันนี้คือกัน ส่วนป้านป้านป้านที่ ส่วนส่วนเป็นคลอง
เขาเฮ็ดบ่เป็นเขาเฮ็ดบ่เป็น
มันคลอง
ติดฝนแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เมื่อบ่ได้แล้ว
งั้นเลย
เขาก็ฝนห่ำ
ที่มันไม่ขาดเรื่องที่ดี ที่มันก็ตั้งมาเขาเปลี่ยน
นะพี่น้องเอ้ยลาคลิปเด้อพี่น้อง เมื่อบ่ไหลแล้ว ถ้าบอกฝนตกเศร้า แค่ไหนแต่ว่าเก็บห่านเก็บหยังเรียบร้อยเลย